ท่อใบละสองร้อยนี่นะครับท่อใบละสองร้อยนะครับใครสนใจนะครับนี่เหลือแค่นี้แล้วนะครับท่อใบละสองร้อยนะครับเอาใบนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่นะครับสองร้อยทุกใบนะครับ โลละสต็อกนะครับนี่เป็นงานเหมามามีเอนดูรานนะครับนี่โอ้โหไม่รู้รุ่นอะไรนะ สวยๆนะครับนี่ท่ออะไรไม่รู้นะครับนี่อย่างนี้นะครับโอ้โห นี่สองร้อยนะครับใครสนใจนะครับสนใจทักหาแอดมินได้เลยนะครับสองร้อยนะครับทุกใบนะครับมีแค่นี้นะครับ งานเพิ่งเหมามานะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่ใครสนใจนะครับทักหาแอดมินได้เลยนะครับ มีแค่นี้หมดแล้วหมดเลยหรือจะมาหน้าร้านมาเลือกหน้าร้านได้นะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ นี่ สองร้อยนะครับทุกใบทุกใบนะครับใครโอ้โหสนใจก็รีบมาจัดมาอะไรกันได้เลยนะครับ